ทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็จะออกจากที่นี่แล้วนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ลงทุกวันเลยให้ชาวโลกรู้ว่ารีสอร์ทริเวอร์แคว บริดจ์รีสอร์ทนี่เลิศอลังการที่สอง star อย่างที่บอกนะฮะ จะเป็นแนวแบบนี้สระว่ายน้ำแบบบูติกสวยๆหรูๆหราๆถ้าไปข้างหลังโซนหลังก็จะเป็นโซนที่เป็นบ้านเป็นหลังๆครับทุกคน ดูใน อี พี อาหารเช้าได้นะครับ นี่หาไม่อยากไปเลยอะทุกคน นะฮะ บรรยากาศดีมากบริการดีมากอยากให้ชาวโลกมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนี่ก็เห็นมีโปรโมทกันในโพสต์กันหาที่พักกันใน Facebook นะก็จะเข้าไปบอกฮะมาที่นี่ นะชวนเชิญเลยฮะในฐานะที่นักท่องเที่ยวไม่ใช่ในฐานะที่เป็นอ๋อเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเป็นเอเจนต์อะที่เชียร์กันอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ของดีๆกันอย่างเงี้ยแต่นี่มาจากสายตาของการเดินทางจริงๆสวยจริงๆบริการดีจริงๆเลี้ยวซ้ายไปก็สะพานข้ามแม่น้ำแควเลี้ยวขวาไปก็เป็นสุสานพันธมิตรได้เลยฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ สวยงามมากจะนั่งตอนเย็นๆเช้าๆจิบกาแฟ อาหารเช้าก็จะอยู่มุมหลังโซนหลังเลยฮะทุกคน ดูสิสวยมากนะฮะ เลิศวัง เวอร์วังอลังการ ตามท้องเรื่องทุกคนจะ เป็นเหมือน วิมานดินประมาณนี้อย่างที่บอกนะต้องออกตัวก่อนว่าช่องของเราเนี่ยเป็นช่องง่ายๆเรียบๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่าได้รับความสนใจมีโฆษณาเข้า สามถึงสี่สิบ ตัวแล้วก็ได้รับเกียรติจากโรงแรมระดับแบบอย่างเงี้ยฮะ <coughs> หลากหลายสวยงามแบบนี้ มาหลายที่มากทั้งไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่สุราษฎร์ชุมพรหาดใหญ่ตรังพัทลุงลำปางพิษณุโลกไปมาแล้วสุพรรณบุรีอย่างที่สุพรรณบุรีก็วาสีสีซิตี้ลอฟเรสซิเดนต์ชุมพรการ์เด้นน้องใหม่รีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่หาดทรายรีสวยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนมาที่กาญจนบุรีก็ search หาได้เลยนะฮะเรียกว่าอย่าคาดหวังมากกับช่องว่าจะต้องแบบถ่ายทำอลังการนะฮะเราจะถ่ายทำกันแบบอย่างเงี้ยฮะ สดๆเลย เรียกว่าเห็นยังไงในมุมยังไงที่เอามาฝากกันก็ของจริงเนี่ยดีเลิศนะฮะไม่ fake ไม่มี sound effect อลังการฟ้าผ่าฟ้าแลบฮะฉะนั้นเนี่ย สดๆกันอย่างนี้เลยทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินออกเดินทางเพราะว่า memory มันก็จะเต็มแล้วยังไม่ทันได้ลบเลยนะ <laughs> ถ่ายไว้เยอะมากขอไปครับ <coughs> สำลักความสุขฮะทุกคนนี่ห้อง นะฮะ เก็บแล้วข้าวของมีตู้นิรภัยเรียบร้อย นะฮะทีวงทีวีนอนสะดวกสบายห้องน้ำ คือทุกอย่างอุปกรณ์ครบครันมากทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราเดินออกไปนะทุกคนฝากไว้ด้วยสำหรับที่นี่จะ มีโอกาสจะมาเยือนจะบอกอย่าถ้าไม่มาไวๆก็ โอกาสคงจะมีอีกแล้วก็จะบอกให้ชาวโลกมา แทนตัวเองให้มาเที่ยวกันจะบอกต่อ <coughs> ตลอดไปนะฮะเก็บความทรงจำเอาไว้ฮะทุกคน ที่นี่อาหารเช้าจะเลิศมากใครที่ชอบแนวอาหารเช้า เอ บี เอฟ นะฮะเรียกว่าสมบูรณ์เป๊ะ <coughs> ครบถ้วน นะฮะทุกคน ไปเตรียมตัวออกเดินทางกันต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงทุกคน